หน้าคุณนะฮะเสื้อดำเนี่ย
โอ้โห
ลวนลามผมนะ
กลุ่มต่อมาค่ะพี่แบงค์
อ่ะ ต่อเลยนะครับผมก้าวหน้าโปรดักชั่
นี่จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
น
production house ที่น่าสนใจน่าติดตามมากจริงมีใครบ้างคะ
ครับผม มีน้องพีน้องป้าน้องปลายและแคปเปอร์ครับ
นะคะเชิญก้าวหน้าโปรดักชั่นค่ะ โอ้โห ต่อมาสีสันจัดจ้านเหลือเกิน สีสันจัดจ้านเหลือเกินนะคะ
ค่ะ เป็น
โอ้โห ต้องเรียกดังๆเลยจริงๆนะคะ ชุดมาฆ่าดิฉันจริงๆแต่ต้องยอมให้น้องสาว
ถูกต้อง
จริง
ยอม
ครบ
ว่า
หมดครับผม JR Bubble Gum สับสับ
ทราบ
ชูมาเพื่อเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
จริง
มา
ยอมใจน้องสาวจริงนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ รูปต่อมาค่ะ
จากจีซูไลฟ์เช่นเดียวกันนะคะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะวันนี้เย็นมากเลยจีซูไลเย็นมากเลยนะคะ
ที่
โอ้โห อันนี้เป็นวิธีใช้ที่ถูกต้อง ขอบคุณจีซูไลค่ะ
น้องถือให้มาด้วย
ขอบคุณค่ะ
เก่งสบาย
เป็นคำถามเลย
ใครเอ่ยพี่แบงค์ที่กำลังเดินมาอยากบอกพี่แบงค์ว่าจับมือกันมาแบบนี้สูงสวยแบบนี้ใครคะ
พูดเลย
Miss Tiffany Universe
จริง
สวีเดินแต่ไม่รู้ทุกคนเลย
จริงที่
สวยมาก
สวยจริงๆบอกแล้วว่าอุตสาหกรรมวายเป็นอุตสาหกรรมที่หลากหลาย
แล้วกำลังโพสต์กับชอบอยู่นะคะ หลากหลายแล้วก็เปิดรับน่ารักมากเลยนะคะมันเหมือนกับเป็นการไม่จำกัดความคิดต่อไป
เปิดกว้างมากๆใช่ กรอบใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
เราคือ รังสรรค์ศิลปะได้มากขึ้น
คุณลงในพื้นที่ต่างๆของเขาก็เดินไปด้วยสวัสดีค่ะ
จริง สวัสดีค่ะ
สวยมาก
มาก สวัสดีครับที่นี่มีโปรดักชั่นครับ เชิญข้างในครับผมอ่ะต่อกันเลยกับ
ใครคะพี่แบงค์
MO Entertainment
นี่ มีใครบ้างคะพี่แบงค์
มีน้องโบ๊ทครับผมน้องโบ๊ทยุ่นปันปันปอยและมิเชล
จะบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีซีรีส์ใหม่
เออ
นะคะซีรีส์เกี่ยวกับแบบออกแนวแบบเมีย daddy อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวอยากดูว่า
มีความแบบ
ทีมนี้ใช่ไหม
ทีนี้เลย
เขานี่มันคลังวายมากเลยนะทุกอย่าง
เพราะจริงๆเป็นหนังสือควรเป็นแบบวิกิพีเดีย
เดินไป
เห็นหน้าเลยทุก
เราเดินแต่จริงที่ฉันรู้จักทุกคน จริงที่มาวิน
แล้ว
นะฮะแต่ละคนนี่คือหล่อจริงๆนะคะ
อ๋อจาก M4 Entertainment นั่นเองครับ
ใช่เลย
รอเนี่ยนะพี่มาวิน สวัสดีกีทูไลด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ
คนนี้น่าคุ้นจังเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คนนี้เขาดังมาก
พูดก่อน ตั้งใจครับ
โอ้โหคุณหน้าคุณตากันหลายคนเนาะ
จริงพี่มาวินกลุ่มต่อมาก็ไม่น้อยนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้นี่เราต้องต้อนรับจริงๆพี่แบงค์ไทยครับ
MYG Entertainment ครั
นี่รอดูนะคะว่าเขาจะผลิตอะไรออกมา
บ
ว่า
ให้ดู
เขาจะบอกว่าอะไรมาให้เราแบบตื่นเต้นนะ
เขาแอบมีกระซิบมาบ้างแล้วนะแต่ว่าหนูยังไม่รู้แบบว่าไม่กล้าพูด
ว่า อาจจะพูดไม่ตรง
เดี๋ยว เราไปคุยข้างในเราไปคุยข้างในดีกว่า จริงจะบอกเลยว่าหล่อจริง
ของจริง
หล่อจริงๆนะฮะกลุ่มนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้ย ข้างในนะครับคุณครูนะครับ
กลุ่ม พี่
ดูดีทุกคน
จริง
ดูดีทุกคน เด็กๆสมัยนี้เนาะทุกคนตั้งใจกันนะ
จริงพี่มาวิน
ก็คือถ้าเกิดอยากจะเข้าวงการวายก็คือต้อง
จริง
acting ได้เต้นได้
ต้องพัฒนา
ไม่ใช่ว่าหล่ออย่างเดียว
จริงจะบอกว่ากลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่เราอยากบอกว่าเก่งด้วยจริงๆกับใครคะ
Y2C
นี่ มาพร้อมกับหน้าตาและความเก่งนะฮะ
กลุ่มนี้ใหญ่เลยนะฮะ
ใหญ่มาก
ใช่